BKindStory
ห้าสอมีอะไรบ้าง มาทำความรู้จักห้าสอกันค่ะ สอที่หนึ่ง สะสาง แยกของที่จำเป็นกับไม่จำเป็นออกจากกัน จัดหมวดหมู่สิ่งของ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็นำออกไป สอที่สอง สะดวก นำสิ่งของที่เราแยกประเภทหรือจัดหมวดหมู่แล้ว มาเก็บไว้ในที่ที่เตรียมไว้ อาจใส่กล่อง หรือใส่ชั้นวางให้เป็นระเบียบ เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการนำไปใช้ค่ะ สอที่สาม สะอาด ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูสิ่งของ เครื่องมือ อุปกรณ์ และสถานที่ให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ สอที่สี่ สุขลักษณะ รักษามาตรฐานสามสอแรก และปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อให้มีสุขลักษณะที่ดีตลอดไปค่ะ สอที่ห้า สร้างนิสัย ปฏิบัติเป็นประจำจนติดเป็นนิสัย การปฏิบัติห้าสอนั้นไม่เพียงแต่จะปฏิบัติแต่ในที่ทำงาน แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เช่น นำมาใช้จัดบ้านของเรา บ้านของเราก็จะมีระเบียบเรียบร้อย สะอาดและน่าอยู่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BKindStory ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ